สวัสดีค่ะ ปุ้ยนพิชยานะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ย ปุ้ยไม่ได้มาในฐานะคอไวน์ละ แต่ว่านี่ปุ้ยพูดในฐานะเพจของตัวเองชื่อ Reign of Wine แล้วก็มีพี่ๆหลายคนขอมาว่าปุ้ยจ๋าสอนวิธีการเปิดขวดไวน์ให้หน่อย ด้วยใช้เปิดไวน์อันเนี้ย แล้ววันนี้เนี่ยเห็นสภาพแวดล้อมเนาะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่น้ำตกสองรักหรือบ้านวังลุง บ้านวังลุงนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนะคะ ที่เปิดขวดไวน์ในครั้งนี้เนี่ยที่ปุ้ยใช้ก็คือลองหาเอานะปุ้ยว่าอันนี้มันเปิดง่ายนะคะ ก็ที่เห็นก็คือมันจะมีแบบที่เป็นขาเดียวรูดลงมาไม่ใช่มีข้อต่อแบบ2อันอย่างนี้นะ อันนี้จะง่าย นะคะ ก็อย่างที่เห็นจะมี2 step ก็จะเป็น step ด้านนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย step 1 step 2เราจะมี2แง่ง นะคะ ค่อนข้างง่ายเลย แล้วพยายามหาตัว wine opener เนี่ยที่มันจะมีมีดพาให้อยู่แล้วแหละ แต่เช็คใบเลื่อยนิดนึงว่ามันคม ดีไหม อย่างนี้นะ แล้วก็เช็คตัวส่วนของตัว ไอตัวขาเกี่ยวเนี่ย เวลาลงมาให้มันตรงๆนะ บางอันมันมีเบี้ยว บางอันมันหลุดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะนี่ นะ มาเรามาเปิดกัน ง้างตัวคัตเตอร์ไว้ ที่เราต้องเปิดก็คือเราจะกรีดนะคะ ก็คือตัวขอบ ตรงนี้ก็ได้ แต่บางคนก็จะตรงนี้เลย แต่บางร้านอาหารเนี่ยเขาจะเอาแค่ตรงนี้เอง เราก็จะตัด จริงๆเราจะมีตัวครอบตัดแบบตัวคัตเตอร์แบบอย่างนี้ด้วยนะ อันนั้นก็จะง่าย ก็หั่นไป ดิบๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็งัดออกไง เก็บนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเช็คความเรียบร้อยว่าเราดีแล้วนะ เก็บ เอานี้ ง้างมันออกมา เห็นตัวแหลมๆเนาะ ไอตัวแหลมๆเนี่ย กะให้มันอยู่ตรงกลาง ของตรงจุกคอกนะคะ นี่คือจุกคอกละ กดลงไป นะ แล้วเราก็หมุน มันลง หมุนมันลง หมุนไป แล้วคุณจะเห็นว่าไอ้แง่งนี้มีประโยชน์ยังไง สองแง่งเนี่ย แง่งแรก ลงมาถึงปุ๊บ เราก็ดึงมันขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม มาช่วยใน step แรกก่อน พอดันขึ้นมาปุ๊บ เราใช้แง่งที่สองได้ละ ดึงมันขึ้นมา ค่อยๆดึง นะ มันง่ายมากเลยอะเสร็จแล้ว ปุ๊บ หมุนมานิดนึง ปุ๊บ เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยอะ ง่าย โอเค แล้วก็หมุนฝามันออกมา เรียบร้อย เก็บ ยังไม่กินก็เอากลับด้านนี่แหละ อุดเข้าไปทำความสะอาดหน่อย ปุ๊บปุ๊บ ปิดไป เสร็จแล้ว แต่ทางที่ดีเวลาจะเปิดขวดไวน์เนี่ยหาอะไรที่มันจับเพื่อให้เราจับขวดให้กระชับหน่อย นะคะ ถ้าจะเอาแบบเปิดออกมามันก็ได้แหละ แต่มันจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ปุ้ยก็เลยเอาไอ้ที่แบบใส่ผลไม้เนี่ยมา reuse ใส่เข้าไปในนี้แทน เพื่อเป็นตัวจับให้มันหนึบๆเนี่ยง่าย เสร็จแล้วค่ะ